มันจะผอมตลอดเวลาไม่ได้ นี่ก็คือจะด่าไปเรื่อยๆจนอ้วนนะคะ
เออโซจะว่าอะไรก็ได้แต่โซต้องบอกว่า
เปรม
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมทำไม
เปรม เปรมจะอ้วนเปรมจะต้องอ้วนนะเปรมพูดอูพูดดิ
จะอ้วนขึ้น
ไหนพุงพุง อันนี้คือวันอะไรคะนี่อันนี้คือวันอะไรคะพี่เต้
อะไรนะ
อันนี้คือวันอะไรคะ วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้ไม่รู้แต่ ยี่สิบเจ็ด รู้
ยี่สิบเจ็ดทำอะไรนะ
ยี่สิบเจ็ด คือวันที่โซไม่มานะ
ยี่สิบเจ็ดคืออะไรนะคะ ผู้ชายเสื้อม่วงบอกฉันหน่อยได้ไหมคะ ยี่สิบเจ็ดคือวันอะไรคะ เป็นวันเสาร์เนอะเนอะเนอะไม่มีคิวทำอะไรเนอะ
ไม่ได้คำว่าเปรม
เออ
The Journey ต้องออกมาจากปากแล้วนะจุดนี้พอถามวันที่ยี่สิบเจ็ดทำไม
มันไม่พูดมันไม่พูดผิดที่ลูกเธอค่ะไม่ได้ผิดที่ใคร
มันไม่พูด ไม่ได้เลย
วันอะไรนะคะ
เปรม The Journey ค่ะ
เปรม The Journey เราจะไปตามหาประสบการณ์
เปรม The Journey เราจะไปตามหาติดตามได้ทางโซซัสโซเซเลยนะ
ว้ายไม่ได้ไป เอออ่ะอ่ะตายแล้วแล้วทุกคนคือพอเวลาฉันเดินมาผู้ชายหนีฉันหมดเลย
สื่อหนึ่ง หนีหมดเลยเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นวันเนี้ย
ไม่จริงๆเรายืนหนึ่งอยู่แล้ว
มันงงอยู่เหมือนกันนะไม่เป็นไรฉันอยู่กับบูก็ได้สลับบู
ใช่ยืนหนึ่ง
แกล้งฉันเหรอ
เออ
เธอแกล้งฉันเรื่องอะไรพี่นิว
พอไปอยู่กับเอ่อเมื่อกี้พอไปอยู่กับเอ่อ
เนี่ยอ่ะแล้วเดี๋ยวพอกูจะถ่ายมันไปอีกแล้ว เปรมวันที่ยี่สิบเจ็ดเราไปทำอะไรเปรมวันที่ยี่สิบเจ็ดเราทำอะไร มันยังไม่รู้เลยวันที่ยี่สิบเจ็ดมันไปทำอะไร
เป็นต้องโปรโมทงานแล้ว
เปรม ไม่เอาใหม่ เปรมพูด
วันที่สิบเจ็ดนะครับผม
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดไงมาเจอกันที่เปรมเจอนี่นะครับผม
เอาละ
เออ
ผมที่โชว์ดีซีครับผม
ใช่ครับผม
แล้วนี้ไปด้วยเหรอคนนี้ไปด้วยเหรอ
ดูเฉยๆครับ
ไม่ไม่ได้ไปเลย
ไป
เออเขาไม่ได้ไปเอาใหม่ใหม่
ยังไม่อัปเดตเลยสิไม่ได้ไปแล้วเนี่ย
เออเขาไม่ได้ไปครับผม
อืมอืมยังไงวะตี
ไปสิ
<laughs> ยังไงวะมึง
ไปสิ
นี่แฟนคลับทิ้งบัตรหมดแล้วนะ
เออกับที่มาแล้วเออ
ตอนนี้แฟนคลับมือในมือแฟนคลับทิ้งบัตรหมด
ไปสิ